สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป็กกี้ ศรีธัญญาลั่นถึงเบียร์ เดอะวอยซ์ ฟังแล้วเจ็บจี๊ดต้องปรับปรุงด่วนเรียกว่าเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันทีเมื่อเบียร์ เดอะวอยซ์ ออกมาไลฟ์ชี้แจงทุกเรื่องทุกเหตุการณ์เกี่ยวกับประเด็นดราม่าเชฟหนุ่มคนดังกับแฟนสาวจนโลกโซเชียลร้อนระอุโดยในไลฟ์เบียร์ระบุว่าไม่มีอะไรเกินเลยแค่ผู้ชายมาจุ๊บแล้วแฟนมาเห็นจึงเกิดเรื่องพร้อมทั้งขอโทษไปแล้วดูเหมือนเรื่องจะจบแต่กลับถูกใส่ไข่ว่ามีอะไรกันกับผู้ชายแถมยังถูกผู้จัดการส่วนตัวแอบอัดเสียงเอามาปล่อยอีกและในไลฟ์ตรงช่วงท้ายๆเบียร์ได้พูดว่ามีคนดังที่มีแฟนแล้วรวมทั้งพิธีกรชื่อดังที่มีลูกมีเมียแล้วยัง DM มาหาเบียร์ยังกดหัวใจมาให้เบียร์เลยแล้วเบียร์ผิดอะไรนอกจากนี้เบียร์ยังบอกอีกว่าเพราะเบียร์โสดจะคุยกับใครก็ได้ล่าสุดเป็กกี้ ศรีธัญญาได้พูดถึงประเด็นนี้ในรายการทัวร์มาลงได้แสดงความคิดเห็นบอกว่าคือใจเบียร์มันได้แต่ศีลธรรมเบียร์ไม่ได้นะนอกจากนี้ก็ทิ้งท้ายบอกว่าจริงๆเบียร์เป็นคนน่ารักมากเลยเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยเป็นคนโก้คนหนึ่งเลยนะใจได้ละปรับปรุงอีกหน่อยเอานะเป็นกำลังใจให้ในขณะที่ปุ้มปุ้ยก็เห็นด้วยบอกว่าใช่ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ